นี่มันกาแฟหรือน้ำล้างครกวะเนี่ย
ข้าวต้มเนี่ยก็เหมือนกันมีแต่หางกุ้งจงใจจะแกล้งกันใช่ไหม
ไปทำมาใหม่
ได้แต่ต้องขอเก็บเงินตรงนี้ก่อน
นี่อย่ามารอฉันเล่นนะ
ของซื้อของขายก็ต้องจ่ายเงินมาไม่ใช่มาขอกินฟรีๆเป็นขอทาน
มึงโถ่แกนี่
จะทำอะไรแม่ฉันอะ
ก็แม่แกน่ะก้าวร้าวสมควรที่จะถูกตบปาก
ใครที่คิดจะทำแม่ฉันอะมันไม่ได้กลับไปครบสามสิบสองแน่เข้ามาสิ
มาจับมันสองแม่ลูกนี่ฉันจะสั่งสอนมันซะหน่อย
ปล่อยนะปล่อย ปล่อยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พาฉันมาด้วย
มาทำอันธพาลอะไรที่นี่ ปล่อยคนของฉันเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยสิปล่อยสิ
ปล่อย ปล่อยสิวะ ไม่ปล่อยใช่ไหม มะพร้าวโทรแจ้งตำรวจเลยข้อหามีคนบุกรุกรีสอร์ทเรา
ได้ยินไหม
ฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอนะฟากฟ้า ฉันมาช่วยดูแลประวานให้เพราะเห็นว่าเธอไม่อยู่
ใครขอไม่ทราบ
คนเป็นพ่อมาทำหน้าที่ต้องรอให้คนนอกมาร้องขอด้วยเหรอ
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย สัญชาตญาณความเป็นพ่อมันจะกระตุกแรงจังเลยนะ ทำไม เจ้าสัวเขาจะแบ่งสมบัติให้ลูกๆแล้วเหรอ
จะด้วยเหตุผลอะไรเธอไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ขอให้เธอรู้ไว้อย่าง ว่าฉันมีสิทธิ์เต็มที่ในการดูแลลูกของฉัน และอีกไม่นาน ฉันจะพาประวานกลับไปอยู่กับฉัน
ชาติหน้าตอนบ่ายๆเหอะ
ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นหรอก เพราะศาลคงจะตัดสินคดีภายในชาตินี้แหละ
เฮ้ย นี่มัน
นี่คือทีมทนายที่ดีที่สุดของประเทศ เชี่ยวชาญด้านคดีสิทธิดูแลเด็ก อัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจ้างมาดูแลคดีนี้เป็นพิเศษ
จากหลักฐานทั้งหมดรวมถึงคลิปเสียงของแม่ครัวประจำรีสอร์ทเนี่ยคงจะเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่าคุณภาพชีวิตของเด็กเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำถึงต่ำมาก ผู้ปกครองปล่อยปละละเลยปล่อยให้เด็กเนี่ยอยู่กับคนบ้าอยู่กับสัตว์ดุร้ายและอยู่กับผู้หญิงวัยทองที่มีอารมณ์แปรปรวน
นี่ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ถามคุณป้าดูสิครับ
นี่มันไอ้หนุ่มที่มาถ่ายรูปรีสอร์ทเราบอกจะไปรีวิวนี่หว่าแกนี่มันโกหกคนแก่บาปหนาจริงๆเลย
นี่ยังไม่รวมว่ารีสอร์ทที่นี่ไม่ได้มีผู้เข้าพักตลอดทั้งปี บางเดือนก็ไม่มีผู้เข้าพักปล่อยว่างไม่มีรายรับ นั่นแสดงเห็นว่าคุณเองไม่มีความแข็งแรงทางด้านการเงินที่จะเลี้ยงดูเด็กได้อย่างดี
แต่ว่าเราเพิ่งขายแพ็กเกจท่องเที่ยวได้ตั้งเยอะ อีกหน่อยลูกค้าก็จะมากขึ้นแล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้น
เก็บไว้ไปอธิบายกับศาลเถอะ ถ้าเธอรักประวานจริง เธอคงไม่อยากให้เด็กขึ้นศาลหรอกใช่ไหม
เธอก็รู้แก่ใจอยู่แล้วนี่ ว่าปาวานจะได้โอกาสที่ดีกว่านี้ ถ้าได้ไปอยู่กับพ่อที่ร่ำรวยและแสนดีอย่างคุณกลที
หมายเรียกจากศาลคงจะมาถึงคุณภายในวันสองวันนี้นะครับ
BUGABOO อินเตอร์